สวัสดีค่ะ วันก่อนนะคะ Facebook ช่างรู้ใจขึ้นโฆษณามา พูดว่าเขียนตัวใหญ่เลยว่าอะไรนะ ช่างที่ดีหายากดุจดังเพชร เอ่อทำเองเลยดีกว่า โดนใจมาก มันโดนใจพอดีเพราะว่าเรากำลังหาคนมายาแนว มาซ่อมยาแนวอ่ะ แล้วทีเนี้ยมันขึ้นมาเป็นอุปกรณ์ทำยาแนวบอกว่าทำเองได้สบายมาก เราก็นี่เราซื้อมาแล้วสองอัน
แล้วแคมุยทำเหรอ
ก็เดี๋ยวสอนพี่สาทำเพราะแม่ดูคลิปมาแล้ว
<laughs> สอนพี่สาทำด้วยทำเองโด
คิดว่าแม่จะทำได้ไหม ไม่คิดว่าแม่ทำได้ไหม
ไม่ได้
แล้วนี่เขาปูทำไมอ่ะ
ปูไม่ให้มันกระเบื้องเลอะ
แล้วนี่เราปูกระเบื้องแล้วเหรอ
ปูแล้วสิ
อ๋อปูกระเบื้องแล้ว
ตลกแล้วแคมุน
อุปกรณ์ดังกล่าวที่เขาขายก็คืออันนี้ มันเป็นเกี่ยวกับการทำยาแนวก็คือว่าเขาบอกว่าติดตรงนี้ใช่ไหมเอาไว้ขูดยาแนวเก่า แล้วก็เอายาแนวใหม่ทาป้ายลงไป
อืม
แล้วก็เอานี้ลูดรืดแล้วมันจะสวยงามเลย ทีนี้เราก็ไปซื้อ กาวยาแนวมานะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะทำด้วยตัวเองได้ป่ะไม่รู้
โดยพี่สาเอง
<laughs> อ่ะนี่ ยาแนวเนี่ยเขามีการยาไว้แล้วแต่ว่า
นี่ไงนี่ไงมันยาไปแล้วแล้วมันผ่านช่างทำนู่นทำนี่มามันเลยดำใช่ไหม
เออ ดำ
ฮะ
ขูดไปแล้วนอนกึดกึดอ่ะ
โอ้ยแคมูลแค่เลิกก็ไม่ไหวแล้วให้พี่สาไป
มันเข้าได้โอ้ย เสียวอ่ะมันดังกึดอย่างเงี้ย
นี่ป้าขุดให้มา
มันต้องขูดออกก่อนใช่ป่ะโอ้
เฮ้ยมันแข็งมากมันขูดได้เหรอ
มันแข็งไป มันแข็งเป็นหินเลยมันจะไปขูดยังไงเนี่ย
นี่เอาได้ได้เนี่ย
อ๋อ อ้าวพอขูดออกแล้วสวยเลยไม่ต้องยาใหม่ละเนี่ยดูดิ
ได้นี่ไง เออใช่
ขูดออกปุ๊บสวยเลยไม่แต่มันมีบางจุดที่มันเป็นหลุมๆอืม ดูแล้ววันนี้ป้ามาชิมงานที่ที่เข้ามามาทำยา นี่ไงได้ละได้ละ โอ้ยเสียง พอเถอะ อืมอุ้ยเนี่ยไม่ต้องยาแล้วอ๋อไม่ได้แต่หลุมลึกไปหน่อยใช่ป่ะวิธีเทียบสียาแนวว่ามันถูกต้องหรือเปล่าเราอย่าไปผสมน้ำแล้วไปป้ายเกาะงี้สีมันจะเพี้ยนเราต้องเอาตอนที่มันแห้งๆอยู่เนี่ยแหละแล้วเอาโรยลงว่ามันสีมันได้หรือเปล่า
อุปกรณ์ช่างแคมูลมันไม่เหมือน
ไม่เหมือนช่างเลยใช่ป่ะ
มันเป็น อุปกรณ์เบเกอรี่นี่น่ะ
<laughs> แก้วก็แก้วเต่าบินช้อนก็ช้อน
ฮะ
เค เอฟ ซี
ได้เกินเลยอันนี้
เดี๋ยวดิยังไม่ได้นี้เลย
แล้วก็นิ้วเคลียร์ๆดู
อ๋อ
เออนี่แหละนี่แหละสีนี่แหละ
ได้ไหม
อืม
แต่มันข้างเหมือนอันเก่ามันเหลืองกว่าเลยอะ
ไม่เป็นไรลองกันใหม่
ลองสีนี้ใหม่หมดเลยนะ
อืม อืม
กาวยาแนวสามส่วนต่อน้ำหนึ่งส่วนอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้นี่มากเลยคุณ เขาบอกให้เอาสว่านคนไม่ใช่เหรอ
สว่างใช่รอบต่ำ
เออ แต่เราไม่มีเราใช้ช้อนอย่างเงี้ย เหมือนเบเกอรี่แล้วป่ะ
อืม
มันจะเข้ากันไหม <laughs> เสื้อเสื้อจะเลอะเนี่ย มันเปียกอะสีมันจะดูเข้ม ฉะนั้นเวลาจะลองสีอะต้องลองตอนมันแห้งใช่ปะ
อืมไม่ตลกมากเลยรู้ไหมไอเนี่ยช่างยังไม่รู้เลยนะวิธีเนี้ย
แล้วใครบอกเธอ
วิธีลองยาแนวเพราะว่าอย่างห้องเนี้ยจะได้ไหมแคมุนที่ปลูกครั้งแรกๆอ่ะ
เออช่างต้องยา แล้วก็รอมันแห้ง
ช่างก็บอกว่า ช่างบอกว่าจะขอลองสีก่อนว่ายาแนวอ่ะมันโอเคไหมก็ยากำแพงไปเลยครึ่งห้องแล้วก็เรามาดูเราบอกว่าสีมันไม่ได้นะเขาบอกว่าอ๋อต้องรอก่อนครับสองวันครับ
อืม อืม มันยังไม่แห้ง
รอกว่าจะรอไปสองวัน <laughs> แล้วก็กว่าจะมารู้ว่าสีมันไม่โอเคก็ต้องมานั่งขูดขูดขูดแล้วยาใหม่
ไม่เคยทำช่างดูเขาจะสังเวชใจเราไหมเนี่ย แปะลงไปเลยนะ
เป็นงานฝีมือ มันหนาไปมั้งแคมอน
หนาวไปเหรอ มันช้อนมันยากอ่ะ
อืม
อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่เอายางแต่ยางเอายาง
ยางนี้เหรอไม่อันนี้มันต้องปาดอย่างนี้ก่อนไม่ใช่เหรอ
ตรงนี้เลย เหรอ
เออ อย่างเงี้ยใช่ไหม จะต้องปาดให้มันเข้าไปในร่องให้หมด เหมือนทาครีมอ่ะ เนี่ยเข้าคือเข้าร่องหมดแล้วเห็นไหม แล้วก็เอาเข้าไป เนี่ยให้เข้าร่องให้หมดอย่างนี้ ตรงไหนเกินก็ขูดๆมันมา อ่ะ เสร็จแล้วก็ เอาไอ้นี่เหรอ
อืม
หัวนี้นะ
ให้มันเป็นร่องลงไปนิดนึงนิดนึง
ไม่กล้ากดอ่ะ อย่างนี้เหรอ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
วางเบี้ยวอีก นะ
มันแค่มุนขูดแล้วมันเบี้ยวไปเรื่อย
เออทำไมมันเบี้ยวอ่ะ
ตรงที่มันเละๆทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงสาแล้วเดี๋ยวเอา
ตรงนี้เหรอ เติม เติมได้
ผ้าเอาฟองน้ำชุบน้ำมาเช็ด
อ๋อนี่มันแข็งไปแล้ว มันแข็งไปแล้วทำไงอ่ะ เอานิ้วแล้วกันอ่ะ ซ่อม เดี๋ยวนิ้วซ่อม เอ๊ะ ทำไมอันนี้มันเละอ่ะ ฮะ มันไม่เนียนอ่ะ ทำไงดีอ่ะ เฮ้ย โห เนี้ยบเลย แต่ข้างๆมันเกินเดี๋ยวเราต้องเช็ดออก
นี่แหละนี่แหละ
เลิศ และไอ้ตรงนี้ที่เลอะก็เดี๋ยวเอาไอ้ไอ้ยางเนี่ยขูดออกได้ค่ะ ดูแล้วน่าจะ work พี่สาฝีมือสวยงามมาก อ่า
ไม่ต้องงอช่าง
ไม่เอาจ้ะ งอพี่สา
เดี๋ยวต่อไปบ้านใครอยากรับยาอยากยาแนวมาจ้างเรา
ติดต่อพี่สา คือถ้าเกิดว่าร่องไหนที่ช่างเขาทำไว้แล้วสวยแล้วเราไม่ได้ไปขูดลงอ่ะแล้วเรายาต่อเลยไม่ได้นะ
ต้องขูดก่อนเหรอ
ต้องขูดออกไม่งั้นมันจะไม่ มันจะไม่ติด
นอน
อัปเดตห้องน้องพริมนิดนึงก็ มันก็ใกล้แล้วนะมีการติดมุ้งลวดตรงช่องช่องตรงนั้น
มันใกล้มานานแล้วแคมุน
ใกล้แล้ว
แต่ล่าสุดก็คือมีติดมุ้งลวดตรงนี้นี่เป็นช่องเปิดระบายอากาศ
อืมอืมอืม
จริงๆถ้าเปิดเปิดช่องนี้นะกับเปิดประตูหน้าห้องนะหูลมโฟเลย
ลมโฟเลยใช่ไหมแล้วก็ห้อง
แต่ว่า
shower นี่ก็ติดกระจกไปได้ครึ่งหนึ่งทำไมตรงนี้ไม่ติดสักทีคะป้า
มันเหลือกระจกแผ่นใหญ่ที่ต้องยกเครน
แค่นี้เหรอ
ใช่
ยกมันขึ้นเอาขึ้นลิฟต์ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
จริงเหรอแต่ว่าประตูมันมาแล้วนะ
อืม
แต่ว่าตรงนี้ไม่มีอ่า
อืม
เสร็จแล้วก็ประตูห้องน้ำก็ยังไม่มี
ก็เหลือกระจกยกเครนขึ้นมาเหมือนกัน
ยกแคนเหมือนกันแล้วก็
เหลือกระจกเงานู้น
กระจกเงาก็รอ
ซึ่งเป็นกลมๆนะนี่ช่างแหลมกำลังทำอยู่เดี๋ยวพาไปดู ทำยากนะเดี๋ยวพาไปดูอืมแล้วก็นี่ก็เป็นกระจกทรงโค้ง
อ๋อ อยู่ข้างล่างเหรอ อ๋อ
แล้วก็เหลือบัวแค่นี้เสร็จแล้ว ไฟอะไรก็เสร็จหมดแล้ว
เสร็จแล้วก็อยู่กัน เดี๋ยววันแล้วเดี๋ยวอีกไม่กี่วันที่นอนก็จะมาส่งเขาจะมานอนแล้วนะ
ให้จิ๋วมานอนได้แล้วอืม
เขาจะมาแล้วนอกห้องก็ยังมีการก่อสร้างอยู่ไม่หรอกว่าต้องให้ชั้นเนี้ยมันเสร็จไปเลยคือตอนเนี้ยมันยังทำดาดฟ้าอยู่ไงถ้ายังทำอยู่อย่างเงี้ยก็มาไม่ได้ฝุ่นมันน่าจะยังเข้าอยู่ป่ะ
จริงเหรอ
นั่นน่ะสิจริง
อ่าพาไปดูนี่ว่าช่างงานช่างแหลมไปกระจกเอ่อห้องน้ำน้องพิมพ์เขาต้องทำโครงนี้ก่อนเป็นกากบาทเนี่ยปิดไปก่อนชิ้นหนึ่งแล้วก็มีกลมๆเนี่ยเป็นเป็นแป้นสำหรับยึดกระจกเงา
อ๋อ
ขอบนี้ก็ต้องใช้ไม้จริงเห็นไหม
ก็ซอยเป็นเล็กๆๆๆแล้วเพื่อทำเป็นวงกลม
ซอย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  อันนี้เป็นกระจกตัวเครื่องแป้ง ก็คล้ายๆกันเป็นทรงโค้งแบบนี้
อ๋อจะมีโค้งอืม
งานละเอียดนะ
<laughs> งานละเอียดงานละเอียด หลังจากยาวไปแล้วประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เช็ดสิ่งสกปรกข้างๆออกเอาฟองน้ำแบบนี้เช็ดเช็ดมันก็เลอะๆแบบนี้ชุบน้ำเช็ดรืดมันก็จะเรียบเลยสวยงามดูสิ
นี่เอาฟองน้ำแบบนี้ชุบน้ำเช็ด
ดูสะอาดสะอ้านเลย
นี่ไงตรงนี้ปุ๊บเทียบกับตรงนั้นที่ยังไม่ยาใช่ไหม
อันนั้นยังไม่ได้ยาวเพราะมันมีกระจกตั้งอยู่ยาวไม่ได้
ตอนนี้แสงกระพริบกระพริบมองเห็นแบบไม่รู้
อืม เราปรับกล้องเราไม่ได้มีคนคอมเมนต์มา
แล้วปิด แล้วปิดไฟ
ว่าเดี๋ยวปิดไฟ
อ่ะ
ว่าไฟมันด้วยความถี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
เราก็รู้แหละแต่ว่ามัน ปรับกล้องยังไงไม่รู้ปรับไม่ได้หายยังหายกระพริบยัง
หายแล้ว
อืม
นี่ไง
ต้องปิดไฟหน่อย
ดู ดูสะอาดสะอ้านขึ้นเยอะเลย
เนี่ยที่พื้นก็เหมือนกันนะคือพื้นเนี่ยจริงๆอ่ะพอเขาปูกระเบื้องเสร็จเขาก็ยาเสียงสวยงามเรียบร้อยแล้วล่ะแล้วหลังจากนั้นมันก็เป็นไซต์ก่อสร้างอ่ะช่างก็มาล้างนู่นล้างนี่ทำอะไรมันก็เละเทะไปหมดเลยอ่ะเดี๋ยวเราก็เลยต้องทำใหม่
แป้ง
นี่ระหว่างพี่สาทำเราก็ไปรับนัชชามาพี่สาเรียกแม่มาผสมเพิ่มเพราะว่าหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะผสมเพิ่มนะคะนี่โทรศัพท์ใครเดี๋ยวเลอะ เดี๋ยวป๊าป๊าเป็นแผนกขูด ให้พี่สายานัชชาแม่ทำเก่งไหม
เก่งช่วยแม่หนูเป็นแผนกปาด
แผนกปาด
ใช่นี่ไง
<laughs> ออกนอกเส้นนี่เมื่อกี้หนูบอกใช่ไหม
ใช่เอานี่
แม่แม่ทำออกนอกเส้นนะใช่ไหม
ใช่แม่ทำออกนอกเส้นสิ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวเขามีมีที่ปาดอีกทีนึงลูก นี่เป็นคนคุมงานเหรอคะ
ใช่
แล้วที่แม่ทำเสร็จแล้วสวยไหมดูแล้วยัง
สวยหนูเลิกเรียนมาก็มาคุมงานปุ๊บเลย
อืม เหรอ
กินข้าวกันอยู่บ้าน
อ่าอ่าเดี๋ยวจะพานัชชาไปกินหมูปิ้งก่อนบ๊ายบาย